สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับแน่ซุปเปอร์ฮีโร่ของเรานะครับ วันนี้ อ่าเดินนี่ครับ เดินนี่ครับ โอ้นี่แปลงร่างแล้วครับ แปลงร่างแล้วนะครับ แปลงร่างนี่ครับ โอ้แปลงร่างแปลงร่างนี่โอ้โห อ้าวแน่อ่ากับฉลามฉลาม ฉลามเดินนี่ครับฉลามวิ่งที่ฉลามวิ่งที่เอ้าวิ่งกันใหญ่ได้ อ่านี่จะมานำฝูงสัตว์เราเดินกันนะครับ มีตัวอะไรบ้างครับมีไดโนเสาร์ตัวนี้อ้าวเดินเดินเดิน อ้าวเดินไปเดินไป เอาไม่เดินแล้วตัวนี้ อ้าวเท้าไม่ปีกตัวนี้ เอาเดินเดินนี่อ่า อ่ามีคีบอีกตัวนะครับ มีคีบอีกตัวหนึ่ง อ่า เดินต่อแถวกันไปเลยเห็นไหมครับไอ้ขาวตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ อ่าแน่ เจ้าอะไรครับ T-Rex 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 อ่า T-Rex T-Rex อ่า ไดโนเสาร์ตัวนี้ เออ predator ตัวนี้ก็ T-Rex ครับเดินครับเดินเดินเดิน โอ้เดินตามกันไปแล้วครับ เดินตามกันไปเลย อ่ามามาดูฝูงสัตว์เต้นได้ดีกว่าครับ โอ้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  เต้นไปเต้นไป อ่าในครับ มีหมูหมู เอ้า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  อ้าวไก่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  โอ้โอ้ย โอ้ยไก่นอนเต้นไปเลย แน่ อ้าวอ้าว โอ้โอ้ช้างแอฟริกาตัวนี้ช้างแอฟริกาตัวนี้ แน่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  อ่าแน่แน่ อ้าวมีไดโนเสาร์ คอยาวครับไดโนเสาร์คอยาว อ้าว อ้าวเดินกันไปเดินกันไป อ้าวช้างมาช้างมาเอาแน่ เอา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 เต้นกันใหญ่เลยเอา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  เอาเอา อ้าวแน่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  ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย